สวัสดีค่ะ วันนี้เอาขั้นตอนการดัดวอลลุ่มลอนโตโตลอนใหญ่ๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ เคสนี้นะคะ ผมลูกค้านะคะ ขาดการบำรุงค่ะทุกคนทำให้ปลายผมแห้งเสียนะคะ เราก็เริ่มตัดแต่งทรงผมตามที่ลูกค้าต้องการ เคสนี้ลูกค้าขอเอาความยาวไว้เท่าเดิมนะคะ เราก็จะตัดไล่ระดับ layer นะคะ ตัดผมแห้งเสียที่ปลายออกนะคะ เมื่อทำการตัดผมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูดีท็อกนะคะ ล้างสารเคมีของสามบวกบำรุงทำสปาร้อนด้วยทรีทเมนต์นาเวนซี่ ล้างผมลูกค้าให้สะอาดและทำการลงน้ำยาได้เลยค่ะ เคสนี้ใช้น้ำยายืดได้ดัดได้ของสามบวก ถุงสีเขียวสูตรแข็งแรง ผสมเชื่อมมะทะไดซันไฟเอเซนต์ของสามบวกนะคะ เพื่อเข้าไปเติมเต็มโครงสร้างให้เส้นผมกลับมาแข็งแรงและช่วยป้องกันผมช็อตระหว่างการทำงานสามารถผสมเคมีได้ทุกชนิดเลยนะคะ ลงน้ำยาในส่วนที่เราจะทำงาน เคสนี้ไม่ได้ยืดโคนนะคะ จะดัดแค่ปลายนะคะ เราก็ลงน้ำยาในส่วนที่เราจะดัดผมนะคะ ทิ้งเวลาไว้ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ น้ำยายืดได้ดัดได้ของสามบวกนะคะ สามารถยืดผมตรงถาวรได้ สามารถดัดดิจิตอลได้ สามารถใช้เทคนิค Mix and Match ดัดแบบไม่ใช้ความร้อน ไม่ใช่การดัดเย็นได้นะคะ น้ำยามีส่วนผสมของเคราตินทำให้ผมนุ่มและเงานะคะ กลิ่นหอมไม่เหม็นเคมี สามารถสระผมได้เลยทันทีหลังทำค่ะ เมื่อเราลงน้ำยานะคะ ครบ ยี่สิบห้า นาทีเราก็มาเช็คความยืดหยุ่นของผมกันค่ะ กิ๊กใช้วิธีการเช็คแบบตะข่ายหนืดๆอย่างนี้นะคะ เมื่อได้ความยืดหยุ่นแล้วก็นำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูดีท็อกล้างสารเคมีอีกหนึ่งรอบ เพื่อชะล้างสารเคมีที่ตกค้างจากนั้นบำรุงทำสปาร้อนด้วยทรีทเมนต์นาเวนซี่ค่ะ หมักทิ้งไว้ ห้าถึงสิบห้า นาที ล้างผมลูกค้าให้สะอาด เป่าให้แห้งสนิทค่ะ เมื่อเป่าผมแห้งแล้วเราก็ทำการม้วนลอนเลยค่ะ เคสนี้ใช้แกนอยู่ที่เบอร์ ยี่สิบสอง และเบอร์ที่ยี่สิบห้า นะคะ จุ่มน้ำนะคะ ใส่ตัวบำรุงโมเดิร์นเพกตัว B หรือนะคะ พี ที ขวดดำป้องกันความร้อนได้เลยนะคะ หวีให้เรียบดึงให้ตึงม้วนให้ขึ้นเงา ใช้ไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเดินไฟ ยี่สิบ นาที เมื่อครบเวลาพักแกนให้เย็นสนิทแล้วเอาแกนออกได้เลยนะคะทำการรีดลบรอยเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็นำลูกค้าไปลงน้ำยาโกกกันเลยค่ะ เคสนี้เราจะโกกที่เตียงสระเลยนะคะทุกคน ได้ลอนเด้งๆนุ่มๆแบบนี้เลยค่ะ ใช้น้ำยาโกกของสามบวกนะคะ ตัวนี้เป็นซูเปอร์ล็อกนะคะ โกกน้ำนะคะ ขยำลอนไปที่ปลายผมแบบนี้เลย ทิ้งน้ำยาโกกไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ จากนั้นนะคะ ก็สระผมด้วยแชมพูเคราตินของสามบวก บำรุงด้วยสปาทรีทเมนต์เคราตินของสามบวก ล้างผมลูกค้าให้สะอาดทำการเป่าแห้งได้เลยค่ะ ก่อนเป่าอย่าลืมฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนด้วยนะคะ การดัดวอลลุ่มนะคะ ลอนจะสวยไม่สวยอยู่ที่การตัดผมของช่างค่ะ ส่วนลอนจะเด้งไม่เด้งอยู่ที่การลงน้ำยาเช็คความยืดหยุ่นค่ะทุกคน ทรงนี้นะคะ เป่าง่ายมากเลย เป่าโคนให้แห้งนะคะ จากนั้นก็เป่าที่ปลายผม หมุนลอนไปทางด้านหลังของตัวเองนะคะ